จังหวะนี้จังหวะนี้ จังหวะนี้เป็นไงครับ ผมว่าอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ นี่ครับโดนแล้วนะครับดูคันครับ แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ ยังกดอยู่นะครับ เผลอๆอาจจะได้ทิ้ง safe ครับตัวนี้ ดู action คันครับ ตกอยู่ที่ระยะ 4-5 นะครับ ผมว่าได้ทิ้ง safe แน่เลยครับมันดึงออกแรงมากเลย แล้วก็พยายามจะยังไม่ทิ้งนะครับเหมือนผิดคิวหรือเปล่านะ ปัญหาก็คือ สายชิ่งมันจะเล็กไปหน่อยนะครับ นี่ครับดู action คันครับ มันจะมา ข้างๆนะครับ กังวลว่าจะไม่ใช่ปลานิลแล้วมั้งเนี่ย ขอเห็นตัวหน่อยดิขอเห็นตัวหน่อย อุ๊ย <laughs> ก็คืองัดมือเดียวอยู่นะครับตอนนี้ อยากเห็นตัวว่าเป็นปลาอะไรนะครับ ไม่ได้ทำอะไรครับก็แค่ยื้อไว้เฉยๆแต่ก็เริ่มปวดแขนแล้วอ๋อผิดคิวครับเห็นห่างแล้วครับ ตัวนี้ผิดคิวนะครับผมต้องตักแป๊บนึง ครับก็ตักขึ้นมาแล้วนะครับ ผิดคิวจริงๆด้วยนะครับเกาะอยู่ที่บริเวณ ใต้ท้องตรงหลังสุดเลยนะครับ <laughs> ตรงตูดพอดีเลยครับก็สวยงามครับตัวนี้น่าจะไซส์เกือบโลครับตัวนี้น่าอยู่ประมาณสัก8ขีด9ขีดน่าจะได้อยู่นะครับ ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ